รวยด้วยนะคะทุกคนค่ะ พรุ่งนี้มีทั้งไทยและลาวนะคะเออ ส่วนเลขธูปลาวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวเราจะจุดธูปรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก่อนนะคะพรุ่งนี้รวยนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะคอมเมนต์ว่า รวย ใครที่พิมพ์ว่ารวยขอให้พรุ่งนี้ได้รวยสมปรารถนาขอให้องค์พญานาคราชปู่ย่าท่านรับรู้ถึงความยากลำบากของเรา ความพึงปรารถนาของเราในทรัพย์ ขอทรัพย์องค์พญานาคราชจงหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราทุกคนสวัสดีค่ะจากพังงานะคะสวัสดีคุณอู๊ดจากพังงาด้วยนะคะสวัสดีคุณหนูนวลด้วยนะคะ ใครที่คอมเมนต์ว่ารวยขอให้คุณได้จับ เงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านในวันพรุ่งนี้ ขอให้สมาชิกแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคา มีข่าวดี ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ บางคนในนี้นะคะ ได้พาดหัวข่าวว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งจากเลขธูป แฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาคนลุกคักปูเอ้ยนะคะเออ สวัสดีด้วยนะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตซูมนะคะ พอดีว่าไม้ ไม้กันสั่นจะไม่ได้เอามานะคะก็เลยใช้แมนนวลนะคะทุกคนค่ะนะคะอาจจะมีความสั่นนิดนึงนะคะทุกคนนะคะอย่าตาลงตาลายกันนะอย่าวินกันนะคะทุกคนค่ะ พอดีว่าจับเอานะคะใช้มือจับเอานะคะทุกคน ทุกคนขานะคะก่อนอื่นก่อนใดขออนุญาตบอกบุญสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับการสร้างองค์พญานาคราช นะคะที่วัดโพโนนสว่างอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ริมน้ำปาว ซึ่งเป็นบุญกุศลบารมีใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเรามากๆเพราะไอติมเองนะคะตั้งใจว่าจะสร้างนะคะเพื่อเป็นการถวายแด่วัดวาอารามในหลายๆพื้นที่ตามกำลังที่ตัวเองมีจริงๆใครอยากร่วมนะคะคุณผู้ชมคะใครที่อยากจะร่วมนะคะพิมพ์ว่าร่วมนะคะนะคะเศียรของเรา นี่คือเศียรนะคะ อยู่หน้าเพจเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเศียรนะคะบริเวณวัด นะคะนี่เศียร เศียรของท่านคือสวยมากท่านใดอยากร่วมก็คือพิมพ์ว่าร่วมได้เลยนะคะทุกคนค่ะอันนี้คือจะเป็นบริเวณอันนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เลยนะคะ ร่วมบุญนะคะร่วมบุญคนละเก้าบาทห้าบาทหนึ่งบาทสองบาทเอาที่เราสะดวกสบายใจอุ้ยมีอุ้ยเลขแปดละมาละหรือว่าพรุ่งนี้จะมีแปดค่ะคุณผู้ชมนะคะ ยิ่งแม่แม่ของไอติมนะฝันเห็นพญานาคงูใหญ่อยู่ด้วยจะเป็นเลขแปดหรือเปล่าเนี่ย พรุ่งนี้ เลขแปดเนาะ คนละหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่ต้องมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ เจตนาของของของไอติมก็คือจะจะไม่จะไม่ได้มีความประสงค์ที่เราอยากจะ ให้ทุกคนได้ได้ มาแบบเขาเรียกว่าร่วมเงินเป็นเป็นเป็นปัจจัยเป็นเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากกว่านะคะส่วนส่วนส่วนในความรู้สึกของไอติมนะคะนี่นะคะในในส่วนของความรู้สึกของไอติมนะคะซึ่งจริงๆไอติมสร้างสร้างคนเดียวสร้างได้เลยนะคะถวายถวายให้ท่านถวายได้เลยเพราะว่าไอติมมีเขาเรียกว่าปัจจัยในการในการสร้างอยู่แล้วนะคะแต่ว่า อยากให้ทุกคนเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกายนี้มากกว่ามีส่วนร่วมในการสร้างมากกว่านะคะคนละหนึ่งบาทสองบาทสามบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดก็คือปัจจัยที่เราที่เราโอนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะร่วมมาเนี่ยนะคะก็เป็นหยาดเหงื่อแรงกายของเรานะคะคนละหนึ่งบาทสองบาทอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะครั้งหนึ่งอ่ะมีโอกาสได้ได้สร้างได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เขาเรียกว่าเป็นรูปธาตุของท่านนะคะ ก็ก็แน่นอนค่ะว่าท่านอ่ากายของท่านก็คงจะยังยังยังคงอยู่อีกห้าปีสิบปียี่สิบปีหรืออาจจะร้อยปีในพุทธสถานตรงนี้นะคะแต่เราอาจจะละลาโลกนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะสุดท้ายก็คือรูปธาตุเหล่านี้นะคะก็ยังคงจารึกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมเพราะว่าเพราะว่าด้วยอ่าอุ๊ยมีหอยทากด้วยนะทุกคนนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตอุ๊ยหอยนะคะ เป็นคนกลัวหอยนะคะขออนุญาตขออนุญาตนะคะ เลขแปด คนละหนึ่งบาทสองบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยกายของท่านก็จะอยู่อยู่กับเราจน เรามีชีวิตอยู่เราเราเราก็ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะละลาโลกไปท่านก็ยังคงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ เพราะว่าเพราะว่าไอติมสร้างเนี่ยในทุกๆที่อย่างเช่นวัดลาดโพนเงินรัตนวาปีอยู่ริมอยู่ริมฝั่งโขงเลยนะคะเอ่อสร้างกายใหญ่มากนะคะแต่ว่าไอติมจะจะไม่ จารึกชื่อหรือว่าสลักชื่อของตัวเองไว้เลย ถวายให้ท่านคือถวายให้ท่านด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะ แม่ขอบพระคุณหนึ่งสี่เมื่อวานนะคะยินดีด้วยนะเบียร์นะมามาตามติดมาตามต่อเรื่อยๆนะคะ อุ๊ยเลขแปดละมาละทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบ เอาออกสักนิดหนึ่ง ท่านใดอยากร่วมก็พิมพ์ว่าร่วมไว้นะนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาทักหานะคะเอาที่เราสะดวกสบายใจ นะคะ <coughs> จะมีอีกเจ้าภาพหนึ่งไม่แน่ใจว่าจากจากที่ไหนนะคะในวัดเดียวกันนี้เลยนะคะก็มาสร้างเขาเรียกว่าเป็น พระอุปคุตนะคะเป็นพระอุปคุตนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอเจ้าภาพ อีกท่านหนึ่ง ของไอติมจะสร้างองค์พญานาคนะคะมาโดยไม่ได้นัดหมายเลขแปดหรือเปล่าคุณผู้ชมแปดสี่หรือเปล่า ว้ายแปดสี่นะคะ สาธุนะคะคุณการ์ตูนนะคะอยู่รัตนวาปีนะคะคุณอีฟ ว่างๆแวะเข้าไปสักการะบูชาองค์พญานาโคนคราชนะคะที่วัดราชโพนเงินนะคะที่รัตนวาปีนะคะ ท่านพระครูท่านพระอาจารย์ ที่ จำวัดอยู่เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาท่านได้มรณภาพไปแล้วนะคะแต่ก็จะมีหลวงพี่นะคะที่ขึ้นประจำการแทนนะคะที่วัดราช ที่วัดราชพลเงิน นะคะเพื่อนให้ดูแค่แปดสี่เท่านั้น only นะคะ only เท่านั้นเลยแปดสี่ นะคะสำหรับแนวทางนะคะสำหรับแนวทางนะเดี๋ยว ไอติมให้ดูก่อนในส่วนของแนวทาง นะคะ แนวทางของไอติมเคาะไปที่เลขศูนย์ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟก่อนปิดไฟมือถือก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะมันสะท้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ปิดไฟแป๊บหนึ่ง ขอร่วมด้วยอนุโมทนาบุญทุกท่านนะขอให้องค์ปู่องค์ย่ารับรู้นะคะ ฉันรอแปดสี่ศูนย์ แปดสี่ได้เห็นแค่แปดสี่นะคะอุ้ยตายแล้วแปดสี่เท่านั้น แต่ขอให้เป็นแปดสี่ศูนย์เนาะพลชนกขอให้เป็นแปดสี่ศูนย์นะ นี่นะคะ เอาไปซื้อนอยดึกได้ไหมนะคะอ่าอ่าไอติมแนะนำว่าอย่าสเปะสปะดีกว่านะคะเออ เพราะว่าถ้ามันสเปะสปะแล้วมันจะกลายเป็นเออ หลายทางเนาะหลายทางไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่อยดึกหน่อยอะไรนะคะเออเราไปโฟกัสกันที่ในส่วนของรัฐบาลไทยดีกว่านะคะอันนี้นะคะไอติมชอบศูนย์หกนะคะ พรุ่งนี้คิดว่าหกยังอยู่ ประกบด้วยศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่ตัวรองนะทุกคนนะอย่าไปโฟกัสแค่ตัวแดงนะคะทุกคนนะครับไม่ใช่แบบพากันนำใส่แต่ตัวแดงนะคะ เออ พากันนำใส่แต่ตัวแดงนะคะ แปดสี่เนาะทุกคนเนาะ เออนี่นะคะอ่ะชอบศูนย์นะคะเราทากันแค่ตัวเดียวนะคะตัวนี้นะคะศูนย์นะคะ แปดสี่ศูนย์ยังไงก็ขายอย่างพื้นไว้ก่อนนะคะอ่านี่เลย นะคะอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะที่อ่ามีส่วนร่วมในการสร้างนะคะอ่าไอติม อ่าตั้งใจมากๆในเรื่องของการสร้างองค์พญานาคนะคะให้กับวัด โพนน โพโนนสว่าง สว่างนะคะไม่ไม่ไม่ใช่สว่างนะคะ อำเภอกำมะลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์นะคะก็บุกลุยหน้างานกันสองรอบสามรอบแล้วนะคะ เออบุกลุยหน้างานกันแล้วนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวไปไปกันอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะโอเคทุกคนค่ะคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะปู่ให้เห็นแค่แปดสี่ ปู่ให้เห็นแค่แปดสี่เท่านั้นโอลี่ นะคะเออ ศูนย์เจ็ดดังมากนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะแนวทางใครชอบแนวทางตามแนวทางใครชอบเลขธูปตามเลขธูปเลขธูปปู่ย่าเพื่อนให้ดูแค่แปดสี่เท่านั้นนะคะค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีทุกคนสวัสดีค่ะ